ซูมซุปตานะคะ โอ้ยดมมีการดมเขาโอ้ยงืดหลาย ดมเพื่อ
งานมันบูด เพิ่นเอาข้าวเก่าใส่
ดมเพื่อ
เพิ่นเอาข้าวเก่าใส่
นี่ย่างน้ำน้ำซุปตาซุปตา ซุปตาเดินตามซุปตา
เอาเลย
อ้าวนั่นมีการฟ้อนอีก
แม่จะคือเอาข้าวเก่าใส่ คือเอาข้าวเก่าใส่
พี่หมีเรือใส่
มันบ่บูดเหรอ
ไม่ ไม่บูดหรอก บูดบ่บูดได้ล่ะ ข้าวเย็นมันก็เอาใส่เองสั้นเหรอเนาะ
มันกลัวมันบูด
ไม่เราก็ตักข้าวเย็นกินก่อนไง
เดี๋ยวเอาถ้วยเอาซับ
เสื้อแม่ครัวเป็นอย่าง
เปลี่ยน
น้ำ
เอาถ้วย
แกงเขาเขาแกงมั่ง
เอา
ล่าสุดเอาอย่างเอา